สวัสดีครับกับเช้าวันอังคารนะครับ วันนี้ครับหนังสือที่ผมจะมาแชร์สำหรับเช้าวันนี้ครับเล่มนี้ครับ ของคุณโซอี้นะครับแอบทำ1ชั่วโมงต่อวันฝันเปลี่ยนนะครับ ก็ คุณโซอี้นี่ก็เป็นเจ้าของแบรนด์ผ้าพันคอนะครับแบรนด์ชื่อโซอี้สคาร์ฟนะครับถ้าอ่านผิดยังไงขออภัยด้วย นะครับ ก็ ช่วงนี้ยังไงนะครับก็ผมอ่านหนังสือเกี่ยวกับหุ้นรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเข้าหัวเท่าไหร่นะครับเลยช่วงนี้เลยผมเลยหยุดอ่านไปก่อนนะครับก็ เปลี่ยนมาอ่านหนังสือแนว พัฒนาตัวเองอะไรอย่างนี้บ้างนะครับก็เล่มนี้เป็นสถิติใหม่นะครับคือผมอ่านวันเดียวจบ นะครับ อาจจะพูดวันเดียวไม่ได้ครึ่งวันด้วยซ้ำนะครับจบเลย นะครับคุณโซอี้ก็เขียน ผมว่าความเป็นผมรู้สึกถึงความน่ารักของเขานะ ในการเขียนเขานะมีความน่ารักมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างชัดเจนนะครับก็อ่านแล้วสนุกดีครับ ผมเป็นคนหนึ่งนะที่เมื่อก่อนนี้ผมจะไม่อ่านหนังสือที่ผู้หญิงเขียนเลยนะครับผมว่ารู้สึกว่ามันยังไงอะมันรู้สึกว่าผู้หญิงความรู้สึกผมนะว่ารู้สึกผู้หญิงเขียนไม่ค่อยโดนอะนะครับแต่ หลังจากที่ผมมาอ่านหนังสือเยอะๆเนี่ยมันก็เราจะคิด แบบนั้นไม่ได้นะครับหรือว่าเราจะเอาความคิดส่วนตัวนะครับมาเป็นข้อกำหนดอะไรไม่ได้นะครับผมก็เลยซื้อหนังสือผู้หญิงมาอ่านครับ ผมก็รู้มันก็ทำให้ผมรู้นะครับรู้สึกว่ามัน บางทีเราต้องมีความรู้สึกแบบผู้หญิงบ้างนะครับว่ามันต้องมีความเข้าใจมีความละเอียดอ่อนหรือว่ามีความเขาเรียกว่าความฟุ้งฟริ้งน่ารักอะไรด้วยนะครับเพื่อผมว่ามันก็เป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับที่คนที่จะทำธุรกิจนะครับจะแข็งกร้าวอย่างเดียวมันไม่ได้นะครับโอเคสำหรับคุณโซอี้เนี่ย เขาสร้างแบรนด์ขึ้นมาผ้าพันคอนะครับโดยการที่แอบทำ นะครับตอนกลางคืนวันละ1ชั่วโมงนะครับ เขา คือว่าที่บ้านสามีเขานะครับเขาบอกว่าเขาเป็น บริษัทแบบเป็นในรูปแบบกงสีนะครับเขาก็ต้องช่วยแฟนเขาทำงานด้วยนะครับแต่เขาก็อยากจะทำ สิ่งที่เขาอยากจะทำด้วยฝันของเขานะครับด้วยการสร้างแบรนด์ของเขาเองนะครับโดยที่เขาไม่บอกใครเขาแอบทำนะครับอยู่ประมาณ6เดือนนะครับซึ่งแบรนด์เขาก็ติดตลาดนะครับแล้วก็สามารถส่งออกได้นะครับเขาใช้เวลานับ6เดือนหรือ1ปีนี่แหละนะครับที่เขาก็สามารถเอาแบรนด์เขาเนี่ยเข้าไป เข้าห้างได้นะส่งออกได้ นะครับผมว่าช่วงนี้ผมกำลังจะ มีแบรนด์สินค้าของผมเหมือนกันนะครับผมก็เลย ลองมาศึกษา ลองอ่านดูหนังสือเล่มนี้ผมว่ามันก็ มันเป็นความมุ่งมั่นที่ใช้ได้เลยนะเขาแอบทำตอนที่แบบว่าลูกเขาหลับแล้วนะครับ ก็มาศึกษาหาข้อมูลนะครับ ตอน กลางคืนหาข้อมูล ตอนวันนี่ โทรหาลูกค้านะครับเขาจะเปลี่ยนเขาจะวางแผนไว้อย่างนี้นะเขาทำทุกวัน จน 6 เดือนนะผมว่ามันเร็วมากเลยนะครับ การสร้างแบรนด์ ผ้าพันคอ ผมว่ามันไม่ง่ายนะ แล้วก็ใช้เวลา 6 เดือนเนี่ยผมว่ามันเร็วมากๆนะครับ ผมก็เลยนะมันทุกอย่างมันมีสิทธิ์ ผมว่ามันเป็นไปได้นะไม่มีอะไรที่ ผมว่าไม่มีอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเราตั้งใจทำอะไรก็เป็นไปได้นะครับสำหรับใครที่อยาก จะเรียนรู้กับการสร้างแบรนด์นะครับ จากผู้หญิงคนนี้นะครับ คุณโซอี้นะครับ ลองดูนะครับ ผมว่าเป็นอะไรที่ น่าสนใจเหมือนกันนะครับลองอ่านดูครับอย่า เป็นเหมือนผมเมื่อก่อน <laughs> นะครับ ที่แบบไม่อ่านหนังสือผู้หญิงเลยนะครับ เพราะว่าผมว่ารู้สึกว่าแบบมันไม่ดูไม่มีพลังนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่พอได้อ่านแล้วผมว่ามัน ก็ เราควรจะมี ความรู้สึกแบบนั้นบ้างนะครับ แล้วก็เอามาผสมมาดัดแปลงเป็นสไตล์ของตัวเรานะครับ ใครที่กำลังสร้างแบรนด์นะครับ เล่มนี้ผมแนะนำเลยนะครับ245 บาท ไม่ต้องเสียดายนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมต้องรีบพอดีวันนี้ผมมีนัดกับลูกค้าตอนช่วงบ่ายๆนะครับ ตอนนี้ก็ 10 โมงกว่าแล้วนะครับ ก็ ต้องเผื่อเวลาไว้หน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะได้ไปออกไปแวะทานข้าวก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ ยังไงวิดีโอนี้ครับผมขอฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ